มาดูเครื่องนี้นะครับ ยี่ห้อ Elmeco นะครับ ไอเครื่องนี้สามารถทำเป็น ไอศครีมได้นะครับ นี่คือผงช็อกโกแลตไอศครีมเฉพาะไอศครีมนะครับ หรือจะเป็น Slurpee ก็ได้นะครับ เรามาทดสอบเครื่องนะครับ เครื่องนี้กับเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของอิตาลีเหมือนกันยี่ห้อ Elmeco นะครับ สามารถทำเป็น Slurpee เกล็ดหิมะ น้ำทุกชนิดก็ใช้ได้ แล้วก็เป็นไอศครีมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่รสช็อกโกแลตนะครับ นี่เลยเครื่องกำลังสวยเลยครับทำงาน มันเป็นอัตโนมัตินะครับ มันทำงานของมันเองอัตโนมัตินะครับ มาดูนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วออกมาจะ น่ากินแค่ไหนนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ ให้เห็นชัดๆนะครับ เราต้อง พิสูจน์ความจริงให้เห็นชัดๆนะครับว่า มันสามารถทำได้นะครับผม เป็นไอศครีมก็ได้นะครับ หรือเป็น Slurpee ก็ได้นะครับ ร้านประเภท เครื่องร้านกาแฟสดนะครับ หรือไม่ประเภทร้านขายนมนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถที่จะเอาเครื่องนี้ตั้งไว้ได้เลยนะครับ เครื่องนี้กินไฟได้น้อยมากนะครับ ไฟน้อยมากนะครับ ขนาด ไฟมันก็อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าวัตต์นะครับ สวยงามนะครับรสช็อกโกแลตนะครับ นี่คือผงของไอศครีมนะครับ แต่ท่านลูกค้าอยากจะไปใส่น้ำอื่นๆ พวกน้ำมะนาว หรือว่าน้ำตะไคร้หรือว่ากระเจี๊ยบ หรือว่ามะตูม หรือไม่ก็น้ำผลไม้ทุกชนิดนะครับ หรือไม่ก็ประเภท นมนะครับ นมสดถั่วเหลือง อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ ทำให้เป็น Slurpee แบบนี้ได้นะครับ มี2แบบคือเป็นแบบ ไอศครีมก็ได้ เป็นแบบ Slurpee ก็ได้นะครับผม นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับผม เครื่องกระทัดรัดน่ารักนะครับ แต่ท่านใดสนใจก็ลองนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเครื่องมันสามารถทำได้ นะครับผม นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดกำลังมองหาก็ลองนะครับ ลองสอบถามดูนะครับผม นี่สวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะท่านใดนะคะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-543-2343 นะคะจากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ